สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ พ.ศ. 2563 นะคะ การอ่านดวงประจำเดือนนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ หมอฟ้าจะจับไพ่ให้10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมมาดูนะคะไพ่ใบที่1จะได้ไพ่อะไร8ไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การขยับขยายกิจการนะคะ อาจจะมีช่องทางมีลู่ทางนะคะ ในการทำมาค้าขายทำกิจการเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกว่ามี9ไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่ามีความกังวลใจนะคะ อยู่บ้างนะคะ ในช่วงนี้เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะ The Fool นะคะใครบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในสภาวะการว่างงานตกงานนะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนงานนะคะ หรืออาจจะมีช่องทางมีลู่ทางบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นนะคะ อาจจะอยากประกอบกิจการอยากทำกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะ ใครบางคนช่วงนี้อาจจะอยู่ในระหว่างการที่แบบลาพักร้อนลาหยุดนะคะนะเรียกว่า หาเวลาว่างผ่อนคลายรีแลกซ์ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะอัศวินดาบก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะคะ คนเกิดวันอังคารนะขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจนะคะ หัวร้อนใจร้อนนั่นเองนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ก็เรียกว่า ได้คู่รักคู่ครองที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาอกเอาใจดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่ก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ความใจร้อนอาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียง หรืออาจจะเกิดการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การเดินทางการติดต่อการเจรจานะคะนะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ใครบางคนอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ทำงานไปในตัวได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ห้าถ้วยนะคะ ก็เรียกว่ามีความที่แบบสิ่งแก้ไขเนาะ5ถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ รวมถึงอาจจะได้เดินทางไปงานอวมงคลได้ด้วยนะคะนะ Magician นะคะก็เรียกว่ามีความรู้มีความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะนะเรียกว่าภายในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของการที่แบบใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหานะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะ ก็เรียกว่าให้มีความสุขุมมีความรอบคอบให้ใจเย็นสักนิดนึงนะคะนะจะพูดจะเจรจากับใครก็เรียกว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ จึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ Judgment นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้แบบกระทันหันนะคะ เรียกว่าภายในเดือนนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะ ดวงนะคะ เรียกว่ามีดวงของการที่แบบหลุดพ้นนะคะนะใครที่ลำบากใครที่เหน็ดเหนื่อยจากหลายสิ่งหลายอย่างมานะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะ สิ่งต่างๆจะดีขึ้นนะคะ ในช่วงนี้8ถ้วยก็เรียกว่าทำงานกันจนดึกดึกดื่นดื่นเลยทีเดียวนะคะทำงานเป็นกะเป็นเวลานะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะต้องแบบเคลียร์งานสะสางงานนะคะ จนถึงดึกดื่นค่อนคืนกันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ หน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ประสบผลสำเร็จดีนะคะนะมีดวงในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็เรียกว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะคะ ไม่แย่ลงนะคะ รวมถึงใครบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้นะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การทำสิ่งใหม่ๆนะคะทำอะไรที่แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนเกิดวันอังคารเรียกว่ามีความคิดแปลกๆนะคะ มีความคิดที่ไม่เหมือนใครนะคะ มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ การเงินนะคะ คนเกิดวันอังคารเรียกว่าหาเงินเก่งนะคะนะแต่ใช้เก่งนะคะ ได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าการเงินเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะ หมดหมดหาได้ค่ะ Magician นะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดอะไรนะคะ แต่เรียกว่าบางทีหมดไปกับอาหารการกินขนมนมเนยเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงาม หรือก็รวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าซื้อความสุขให้ตัวเองให้ครอบครัวนั่นเองนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะง้อยๆเงาๆเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะทำงานอาจจะไม่ตรงกันทำงานคนละกะคนละเวลานะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการขี้หึงนะคะนะระหวาดระแวงไม่ไว้วางใจคนรักกลัวคนรักนอกใจกลัวคนรักไปมีคนอื่นนะคะ เปลี่ยนจากการขี้หึงขี้ระแวงนะคะ เปลี่ยนเป็นมานั่งเอาอกเอาใจทำกับข้าวทำอาหารนะคะ พูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะเหมือนวันแรกที่เรารู้จักกันจะดีกว่านะคะนะเรียกว่า หันมาเอาอกเอาใจใส่ดูแลกันให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ คนโสดนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้รักสนุกไม่ผูกพันนะคะนะยังรักอิสระอยู่นะคะ คนโสดคนวันอังคารนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอังคารช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะนะขับรถเร็วนะคะ คนเกิดวันอังคารเพราะฉะนั้นเรียกว่าให้ใจเย็นนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ต้องระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะ อาจจะเกิดการพลิกแพลงหกล้มเกิดขึ้นได้นะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ อาการวิงเวียนศีรษะนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันอังคารนะคะ6ดาบนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะต้องรอคอยในเรื่องของระยะเวลาสักนิดนึงนะคะนะ ใครที่รอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะเจ็ดดาบคนเกิดวันอังคารช่วงนี้นะคะทำอะไรก็เรียกว่ารีบเร่งแข่งขันกับเวลานะคะรวมถึงบางคนอาจจะมีในเรื่องของการขนของโยกย้ายด้วยนะคะเจ็ดดาบก็เรียกว่าอาจจะทำอะไรแบบลับๆปกปิดซ่อนเร้นนะคะในช่วงนี้นะคะคนเกิดวันอังคารนะคะถ้าในเรื่องของความรักก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าปัญหามือที่3กันด้วยนะคะ10ดาบนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะใครที่มีในเรื่องของการบนบานนะคะนะ Judgment นะคะใครที่บนบานนะคะศาลกล่าวอะไรไว้ให้รีบแก้บนนะคะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเหมือนกับไพ่เตือนแล้วนะคะสำหรับใครที่มีในเรื่องของการบนบานนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่มีในเรื่องของการบนบานนะคะก็แนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญกับคนตายกับโลงศพซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะนะหรือทำบุญกับคนพิการนะคะนะหรือทำบุญกับสถานมูลนิธิสิ่งต่างๆก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเรามีความสะดวกทางด้านไหนนะคะแต่แนะนำว่าให้ทำบุญนะคะจะได้เป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานั่นเองนะคะคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะก็เรียกว่าหน้าที่การงานช่วงนี้อาจจะติดขัดหยุดชะงักล่าช้าไม่เป็นดั่งใจเราที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะคนเกิดวันอังคารถ้าถามในเรื่องของโชคลาภนะคะก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับบุญและกรรมนะคะที่ตัวเองทำมานะคะโชคลาภมีแต่เรียกว่ามีไม่เยอะนะคะนะพอได้หอมปากหอมคอพอได้นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะเรียกว่าดวงคนเกิดวันอังคารจะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะนะเรียกว่ายิ่งขยันนะคะยิ่งมีช่องทางมีลู่ทางนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนั่นเองนะคะนะคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงประจำเดือนของคนที่เกิดวันอังคารนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ